สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ไม้เขียวๆใบเขียวๆเพิ่มความสดชื่นให้กับอาคารบ้านเรือนนะคะ มีไม้สองชนิดที่มีความคล้ายนะคะ ในความคล้ายก็มีความแตกต่าง คือบัลลังก์เงินกับเสริมลาภ มาดูความแตกต่างกันในคลิปนี้นะคะ อ่ามาดูตัวแรกกันเลย ตัวนี้เราจะเรียกว่าบัลลังก์เงินนะคะ บัลลังก์เงินมีก้านสีขาว ขาวจั๊วะนะคะ ตัวนี้ตรงกลางใบร่องกลางใบก็จะมีสีขาว ส่วนรัศมีที่กระจายออกตรงกลางใบเส้นกลางใบตัวนี้รัศมีที่กระจายออกจะเป็นสีเงินนะคะระเรื่อออกจากร่องกลางใบเป็นสีเงิน พื้นใบสีเขียวเข้มนะคะ ปลายใบแหลมนิดๆตรงกลางใบ มีความกว้างนะคะตัวนี้จะใบใหญ่ใบกว้างกว่าเสริมลาภนะคะ ส่วนเม็ดสีเหลืองก็จะกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ อันนี้ เราจะเรียกว่าบัลลังก์เงินนะคะ อ่าทีนี้มาดูเสริมลาภกันบ้างนะคะ เสริมลาภตัวนี้จะออกโทน ขาวเหลืองเหลืองนวลๆนะคะ ไม่ขาวแบบ บัลลังก์เงิน ตัวนี้จะออกเหลืองนวลๆก้านใบก็จะมีสี ขาวขาวเหลืองนะคะ ขาวเหลืองนวลๆส่วนกระดูกใบตัวนี้ เห็นชัดเจนว่ากระดูกใบเป็นสีเงินนะคะ กระดูกใบเป็นสีเงินจะไม่กระจายแบบบัลลังก์เงินนะคะ และ เม็ดสีสีเหลืองกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ ใบเรียวเล็กกว่านะคะ ใบจะเล็กกว่าบัลลังก์เงิน เห็นเด่นชัดก็ตรงกระดูกใบนะคะ ตัวนี้สังเกตเห็นว่าบัลลังก์เงินจะไม่มีกระดูกใบแบบนี้นะคะ เสริมลาภจะมีกระดูกใบสีเงินนะคะ นี่คือความแตกต่างไม้สองชนิดนี้สวยเหมือนกันนะคะ